คลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการขับรถเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเคสของผู้ขับรถโดยสารสาธารณะนะครับ เป็นรถเมล์สาย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ คือพฤติกรรมในการขับเนี่ยค่อนข้างหวาดเสียวฮะ มีคนที่ขับตามมาสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ ปรากฏว่ารถเมล์คันนี้ขับแซงไปแซงมาครับ คนที่อยู่ในรถเองก็หวาดเสียว คนที่ขับตามก็หวาดเสียวเหมือนกัน คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียครับ เป็นรถเมล์สาย เจ็ดสิบเอ็ด นะคุณผู้ชมดูเนี่ยฮะ จากเลนขวาสุดไปซ้ายสุด ซ้ายสุดกลับมาขวาสุดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พยายามจะแซงกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทะเบียนรถคันนี้ขอไปฮะ ตัวของเลขทะเบียนคันนี้ก็คือ หนึ่งสี่แปดศูนย์เก้าหก นะครับ
ครับ
ขับรถระหว่างปัฐวิกรณ์ไปวัดธาตุทองฮะ แล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งกับทางตำรวจ ไปเช็คเรียบร้อยแล้วฮะ เช็คจากเลขทะเบียน ไปทราบมาแล้วว่าตอนนี้คนขับชื่อว่านายเทียนชัยสุขนก ก็มีใบอนุญาตขับขี่ชัดเจนฮะ เป็นใบขับรถชนิดสอง สามารถขับได้ทุกประเภท หมดอายุวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใบอนุญาตทุกอย่างถูกต้องนะฮะ เพียงแต่ว่าพฤติกรรมในการขับเนี่ยมันหวาดเสียวมากฮะ
ครับ
สร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่ขับร่วมทาง ไปสอบสวนไปตามจนเจอ นายเทียนชัยก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นคนที่ขับรถคันนี้จริง ตามคลิปที่ปรากฏ แต่เขาบอกเขามีสาเหตุครับ ที่ขับแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีมินิบัสสายเดียวกันคือ เจ็ดสิบเอ็ด ขับมาเฉี่ยวชนฮะ แล้วก็กระจกมองข้างด้านขวาของเขาเสียหาย เขาก็เลยรีบ รีบจะตามไม่ทันไปเอาเรื่อง แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหจะรีบไงก็ตาม
ครับ
แต่พฤติกรรมจากการขับเนี่ยมันก็หวาดเสียวอยู่ดี ก็ต้องมีความผิด ต้องมีการลงโทษนะครับ ล่าสุดก็ลงโทษเปรียบเทียบปรับครับ ในข้อหาประมาท ก็ปรับเป็นเงิน สามพัน บาท ต้องเข้าอบรมมารยาทอีกเป็นเวลา สาม ชั่วโมง พักการใช้ใบอนุญาต สามสิบ วัน และล่าสุดต้นสังกัดนะฮะ ก็สั่งพักงานนายเทียนชัยเนี่ยเป็นเวลา หนึ่ง เดือนแล้วจากการขับขี่ตามภาพที่เห็นกันไป
ครับ จะเฉี่ยวชนกันอย่างไรก็เป็นความผิดที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแต่เมื่อมีผู้โดยสารอยู่บนรถแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานขับรถอยู่นะครับเรื่องของความปลอดภัยมาที่หนึ่งแหละครับ